โอ้โหหลวงปู่โต๊ะนะใครอยากได้หลวงปู่โต๊ะใครหาอยู่นะครับก็ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดู อ่าจะ อ่าบอกแล้วกันนะครับแบบแบบอ่าใช้คำว่าอะไรดีอ่ะใช้คำว่า แนะนำแล้วกันนะ หลวงปู่โต๊ะจัมโบ้สองเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นองค์หนึ่งเนี่ยนะครับเนื้อใบลานแบบเนี้ย เนื้อผงใบลานแบบเนี้ยนะครับอ่าสมัยก่อนองค์หนึ่งเนี่ยคุณรู้ไหมว่า หลักองค์หนึ่งเนี่ยหลักพันแบบเนี้ยหลักพัน เออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหองค์หนึ่งสวยๆเป็นแสนนะ เป็นแสนนะ นะครับเวลามันเปลี่ยนราคาก็เปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆนะว่า แบบนี้สวยๆแพงนะครับ หลวงปู่โต๊ะเนี่ย ต้องบอกก่อนอย่างเงี้ยอ่าเป็นคาบเนี่ยอย่างเงี้ย สมัยก่อนถ้าเป็นคาบอย่างเงี้ยดูง่ายเขาเรียกว่าคาบตังอิ้วเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้คนจะชอบแบบนี้เพราะว่าอะไรป่ะ พิจารณาง่าย คือพิจารณาง่ายนะครับเวลาดูเวลา เวลาดูเวลาซื้อขายเนี่ยมันซื้อขายง่ายแบบนี้แบบนี้มันจะซื้อขายง่ายนะครับมันจะเข้าใจเขาเรียกว่าพระ พระเป็นโซนเข้าใจง่าย พระพิมพ์นี้เนี่ยอย่างอย่างที่บอกครับมีด้วยกันหลายเนื้อมีเช่นเนื้ออ่า มีเนื้ออย่างที่ผมถือเนี่ยเขาเรียกเนื้อผงใบลานนะครับผงใบลานเนี่ยก็จะสีออกอ่าดำดำน้ำตาลน้ำดำดำเทาเทาน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเข้มเข้ม นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีผงธูปนะครับอันนี้เอาเอาสองเนื้อที่ใกล้เคียงกันก่อนนะ เนี่ยสองเนื้อที่ใกล้เคียงกัน องค์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นผงธูปผงธูปจะออกเทาขาว นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นใบลานเนี่ยจะออกเทาเข้มและใบลานนะครับใบลานเนี่ยจะแก่ จะแก่คือแก่ตังอิ้ว นึกภาพออกใช่ไหมครับตังอิ้วคืออะไรตังอิ้วคือน้ำมันเนี่ยครับมันมันเนี่ยคราบเนี้ย มันเป็นคราบตังอิ้วมันเป็นคราบน้ำมันเป็นคราบตังอิ้วมันคืออะไรอ่ะบางคนถามสงสัยว่า เอ๊ะพี่แล้วตังอิ้วมันคืออะไร ตังอิ้วมันคือ อ่าถ้าเปรียบเสมือน อ่าส่วนผสมก็คือ น้ำยาประสานก็คือน้ำมันชนิดหนึ่ง น้ำมันที่ใช้ประสานและนวดนวดเนื้อเขาเรียกนวดเนื้อก่อนที่จะกดพิมพ์นะครับพระพิมพ์นี้กดเขาเรียกว่ากดด้วย อ่าระบบกดเนี่ยผมผมผมเชื่อว่าน่าจะกดด้วยระบบแม่พิมพ์แบบกดแบบคอม้านะครับอ่าการกดแบบเนื้อผงที่ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับอ่าลักษณะเนี่ยง่ายๆนะครับพระพิมพ์เนี้ยหนึ่งเลยคุณต้องจำพิมพ์แม่นๆนะครับ นะครับของเก๊เนี่ยนะครับจะใหญ่ไปบ้างแล้วก็เล็กไปบ้างนะครับแต่ของแท้เนี่ยถ้าหยิบมาเราจะจำพิมพ์ได้เลยลักษณะองค์พระจะใกล้เคียงกันเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาดูให้ดูเนี่ยนะครับ ดู ซอกนิ้วคมๆนะครับ ซอกนิ้วคมๆเนี่ยมือคมๆซอกลึกๆเนี่ยซอกคอลึกๆนะครับอ่า อ่าเขาเรียกว่าเนื้อเกินตรงแม่พิมพ์ตรงเนี้ยคมๆตรงเนี้ยจะมีแค่เส้นเส้นตรงแม่พิมพ์ตรงเนี้ย บนพื้นนะเห็นไหมตรงปลายนิ้วเนี่ยปลายภูกันผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นขีดขีดหนึ่ง ที่นูนๆอยู่ นูนอยู่บนแม่พิมพ์ นะครับนูนอยู่บนแม่พิมพ์เห็นไหม อ่าอันเนี้ย อันเนี้ย ของเก๊มีไหมของเก๊มีแต่มันจะไม่ค่อยคม นะครับ อ่า นะครับมันจะไม่ค่อยคมนะครับเห็นไหม มันจะไม่ค่อยคม พวกซอกมือซอกแขนพวกนี้ นะครับซอกมือซอกแขนพวกนี้ มันจะคมมาก และถ้ามันย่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 นเป็นน้ำ น้ำมันตังอิ๋วตังอิ๋วแบบนี้นะโอกาสแท้เนี่ยนะครับโอกาสแท้เนี่ย สูงเลย นะครับเนี่ยโอกาสแท้นี่สูงเลยแต่มันมีมันมีของเก๊ชุดหนึ่งที่เป็นเป็นเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะแต่คาบมันจะไม่เป็นอย่างนี้คาบมันจะเอาคาบมาโปะโปะไว้ นึกภาพออกไหม มันจะเป็นคาบที่มาแปะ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 สร้างขึ้นให้มัน ให้มันเหมือน นะครับเป็นคาบที่สร้างขึ้นนะครับแต่ถ้าของแท้เนี่ยมันเป็นคราบ น้ำมันตังอิ้วที่มันออกมาจากเนื้อ เนี่ยถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันจะมันจะปูดมาจากเนื้อเห็นไหม มันจะปูดออกมาจากเนื้อนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับสมัยก่อนแบบเนี้ยจะขายไม่ค่อยได้ราคานะครับเขาก็เลยนิยมเอาไปแช่น้ำ พอแช่น้ำเนี่ย สามสี่วันเนี่ยมันจะเกิดคราบน้ำมนต์ นะมันจะเกิดคราบน้ำแล้วก็มาขายกันเป็นคราบน้ำมนต์แช่น้ำมนต์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยแช่น้ำมนต์เนี่ย นะครับอ่าแช่น้ำมนต์เนี่ยมันจะ ราคาถูกกว่านี้นะครับราคาจะด้อยลงไป ในในตอนหลังนะผมไม่ผมไม่มั่นใจทุกวันนี้เพิ่มขึ้นมาหรือยังนะ แต่ในในในย้อนไปสักสามปีห้าปี สิบปีที่แล้วเนี่ยพอคราบน้ำมนต์เนี่ยก็จะขายยากเพราะว่ามันเป็นคราบน้ำมนต์แช่ใหม่ นะครับคือพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเอาไปแช่น้ำสักห้าวันสามวันเนี่ยก็จะขึ้นคราบแบบเป็นคราบน้ำมนต์แล้ว นะครับก็เลยเล่นแบบนี้ง่ายกว่านะครับ อ่ามาดูอีกองค์ที่ผมบอกนะครับมาดูองค์นะครับนี่ก็เป็นใบลานเหมือนกันนะครับแต่อันนี้อันนี้คราบตังอิ้วจะน้อยและพระลึกนะครับเห็นไหม และนี่สำสำคัญคือนี่เห็นว่าผมบอกว่าเส้นเห็นไหม เส้นเนี่ยมันคมเห็นไหม เออ คม เห็นไหมเนี่ยเนื้อเกินตรงข้างหูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีทุกองค์แหละเนื้อเกินเนี่ยอ่ะแล้วเนี้ยหูอย่างเงี้ยนิ้วคมหูคมเห็นไหมซอกคอลึก ลึกมากอันนี้ใบลานนะ เนี่ยใบลานอันนี้ขึ้นคาบนะครับอันนี้ขึ้นคาบอันนี้ไม่อ่ะอ่ะอันนี้ขึ้นคาบอันนี้ไม่ขึ้นคาบเห็นปะ แต่รุ่นเดียวกันนะ เออแต่รุ่นเดียวกันนะเห็นปะ รุ่นเดียวกันนะเห็นปะ อ่าฟอร์มแบบนี้จะแพงกว่าแบบนี้นะ อันนี้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ถ้าเวลาผมขายเนี่ยถ้าฟอร์มแบบนี้ผมจะขายแพงกว่า และผมซื้อดีกว่านะ ถ้าฟอร์มแบบเนี้ยลึกๆอย่างเงี้ย เนี่ยลึกๆอย่างเงี้ยถ้าฟอร์มลึกๆอย่างเงี้ยผมจะซื้อดีกว่าอย่างนี้ เนื้อป่ะ อ่าผมจะซื้อได้ราคาดีกว่าแบบนี้แล้วผมว่าฟอร์มแบบนี้ขายง่ายกว่า เออ ก็สวยดีอ่ะผมคือปู่โต๊ะเนี่ยผมมองตรงเลยโอ้โหตอนหลังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าราคาสูง ราคาขยับขึ้นไปเยอะ ผมเล่นตั้งแต่สมัยองค์หลักพันนะแบบเนี้ย องค์หลักพันน่ะ ต้องใช้คำว่าองค์หลักพัน จนปัจจุบันเนี้ย องค์หลักหมื่นปลายถึงหลักแสนแล้วอ่ะ ทำมันก็เลยทำให้เราเฮ้ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เช่าซื้อสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือจัมโบ้สองอ่ะมีอีกองค์หนึ่งนะครับโอ้โอ้ขี่กันเฉย อ่ะ นี่ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าฟอร์มอย่างเงี้ยถ้าฟอร์มอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นคาบคาบจะคล้ายๆกันเห็นไหม เนี่ยปูดจากเนื้อเห็นไหม เห็นไหม อ่าเนี่ยเห็นไหมคาบเนี่ย คาบต้องปูดปูดขึ้นมาจากเนื้ออย่างนี้อันนี้คือคาบเดิม นะครับเนี่ยเนื้อเกินนะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยข้างหูเนี่ยคุณดูดีๆเนี่ย ข้างหูเนี่ยมันจะมีมันจะมีก้อนเนื้อเกินซึ่งเก๊ก็มีนะอันนี้ไม่ได้เป็นข้อยุตินะ นะครับ อ่า คือเก๊ก็มีนะครับ สวัสดีพี่โยรัชดาสวัสดีครับคือคือไม่ได้เป็นข้อยุตินะครับว่าว่าเก๊หรือแท้อันนี้นะครับผมผมให้ดูมวลโดยรวมเนี่ย นะครับเห็นไหมถ้าฟอร์มอย่างนี้ก็จะด้อยหน่อยก็จะถูกลงไปหน่อย นะครับก็คือคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาดูความคมชัดของพระนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าองค์นี้ องค์นี้ องค์นี้เป็นผงธูปเลย เนี่ยถ้า ผิวเป็นแบบเนี้ย ใสๆแบบนี้นะเนี่ย เทาๆอย่างนี้นะ เทาๆแบบนี้เทาไม่เข้มนะเทาขาวอย่างเงี้ย นะครับอย่างเงี้ยผงธูป เขาเรียกว่าผงธูปผงธูปจะราคาดีกว่า นะครับเนี่ยอันนี้นะเนี่ยเนื้อเกินก็มีตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก็มีเนื้อเกินข้างหูเนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมเนื้อเกินป่ะขีดเนื้อเกินข้างหูเห็นไหม อ่า นะครับและพระหลวงปู่โต๊ะนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาออกมานะ เออออกมาปุ๊บเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ เออผมกลัวมัน เนี่ยพระ พระหลวงปู่โต๊ะนะ นะครับเขาก็จะมีลักษณะ การบังคับพิมพ์ จะมีเนี่ยรอย ขี้ปิ้น เห็นไหม ผงธูปอาจจะปิ้นน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นผงใบลานในขี้พับเลยนะ นะครับ เห็นไหม เนี่ยคีบปิ้นเนี่ยนะ คีบปิ้นตั้งพวกนี้นะครับถามว่าเก๊มีไหมเก๊มีนะครับแต่เก๊จะเก๊จะคีบแบบ คือคีบของเก๊เนี่ยมันจะ เนี่ยคีบของเก๊เนี่ยคีบคีบพวกนี้มันจะไม่เป็นธรรมชาติมันจะเหมือนพยายามทำให้มันแล้วมันจะแบบมีขอบซ้อนเพื่อจะพยายามทำให้คีบมันตั้ง นะครับเนี่ยถ้าของแท้เนี่ยนะครับมันจะเป็นธรรมชาติเห็นไหม พับๆอย่างเงี้ย คีบเห็นไหมคีบธรรมชาติบางๆ คีบปิ้นๆพวกนี้คีบมันจะบางๆนะครับอ่าเนี่ยด้านหลังนี่ก็สำคัญ นะครับ อ่าอย่างงี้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 เห็นชัดเลยเนี่ยนะเฮียคีบเนี่ยเนื้อเนื้อปิ้นเนื้อเกินเงี้ย เนี่ยโคตรธรรมชาติเลย เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ เห็นป่ะ คีบพับเนี่ยโคตรธรรมชาติเลย อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือต้องบอกก่อนนะว่าเป็นหลักการดูตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับ สมัยก่อนคนบอกว่าโอ้ยคีบปิ้นปิ้นเยอะๆเลาะออกเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมีการแบบ อ่าสะกิดให้มันออกไปเพราะมันจะบางๆอย่างเงี้ย สะกิดให้มันออกนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นคือธรรมชาติของพระนะ เออเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยคุณดูเนี่ยเห็นไหมคีบตรงเนี้ยเนี่ยถ้าหยิบมาแล้วเป็นแบบเนี้ยดูง่ายเลย อันนี้ดูง่ายเลยไหม เห็นไหม เนี่ยดูง่ายเลยเนี่ยคีบอย่างเงี้ย เออคีบปิ้นปิ้นบางๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคีบพับๆอย่างเงี้ยดูง่ายเลย นะครับ สมัยก่อนองค์หลักพัน ผมเล่นองค์หลักพันตั้งแต่องค์หนึ่ง หกพันห้าเจ็ดพันจนมาองค์เป็นหมื่น จนตอนนี้องค์เป็นแสนแล้วเออ งอนะครับมันก็นะตามค่าค่าของเงินเนาะ ค่าของเงินมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับมันก็ เพิ่มมูลค่าเพิ่มค่าของเงินนะครับค่าของเงินมันก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับมูลค่าของพระมูลค่าของเงินเงินมูลค่าน้อยลงนะครับมูลค่าน้อยลงนะครับ เออและสมัยก่อนเนี่ย พระหลวงปู่โต๊ะที่แพงเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ พวกชุดแช่น้ำมนต์ นะครับพวกชุดแช่น้ำมนต์เนี่ยจะเป็นพระแพง และแพงแต่อดีตเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างวันทาเสมาเนี่ยเป็นพิมพ์ เอ เขาเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมโหแล้วเนื้อเนี่ยคุณดูดิเนื้อเนี่ย คุณดูเนื้อเด เนี่ย มันมีหลายโซนนะคือต้องบอกก่อนว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ย วันทาเสมาเนี่ยถอดพิมพ์ของวัดพลับมานะครับ คือถอดพิมพ์ของวัดพลับมา และหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าสิบสามพิมพ์แรก สิบสามพิมพ์แรกก็จะมีอะไรมีขาโต๊ะมีก้างปลา มีเจ็ดชั้น มีหยดแป้งมีซุ้มเรือนแก้วมีพระคงมีโอ้เยอะเลย สิบสามพิมพ์อะครับเขาเรียกว่าสิบสามพิมพ์แรกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูรูปสวยๆอ่ารูปมันจะชัดแล้วคุณจะเห็นง่ายกว่า เออถ้ารูปเนี่ยมันจะชัดแล้วมันจะเห็นง่ายนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวให้ดูใจเย็นนะครับใจเย็น เออ นะครับ ถ้ารูปเนี่ยมันจะชัดแล้วมันจะเห็นง่ายนะครับ นี่ผมให้ดูรูปผมให้ดูรูป อ่า นี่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 อ่ะผมให้ดูรูปเนี่ยเห็นไหม นี่รูปเห็นไหม เห็นไหมเวลาโฟกัสเนี่ยเวลาถ่ายมาแล้วโฟกัสเนี่ยมันจะเห็นภาพไงนะคุณดูเนื้อดิ เนี่ย อันนี้คือเนื้อแช่น้ำมนต์แบบแบบที่มาตรฐานเลยนะครับเนี่ย แช่น้ำมนต์เนี่ยมันจะเป็นเหมือน อ่าผิวมัน สมัยผมเนี่ยเขาเรียกผิวอะไรรู้ป่ะ เขาเขาเขาจะเรียกว่าผิวแบบโรตี นึกภาพออกป่ะแล้วมันจะเป็นเปลือกๆผิวแบบโรตีแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกคาบอะไรของเขาไม่รู้อะเออเป็นคาบแบบอะไรแต่ผมอะในสมัยผมเขาเรียกว่ามึงดูให้เปลือกเหมือนโรตีอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโรตีอะโรตีอะโรตีกรอบอะเคยกินโรตีกันไหมอะ เนี่ยเห็นไหม ผิวมันจะย่นๆอย่างเงี้ยสีมันอย่างนี้เลย โรตีอะนึกภาพโรตีอะ เออเห็นไหม เออหรือกูจะสับบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่วะเนี่ย นะผิวเหมือนโรตีอย่างเงี้ยบัญญัติบัญญัติศัพท์โดยโทนบางแคอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาจะด่าเอาสินะครับแต่พระไปเปรียบโรตีนะด่ามาอย่าด่ามานะอย่าด่ามานะขอร้องนะเออผมเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ อ่า นะครับเป็นไหม แต่ข้างในเว้ย ข้างใน ข้างในนะคุณจำไว้ ข้างในพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเนื้อจะฟูฟู เห็นไหม เนื้อฟูฟู นะครับเนื้อจะฟูฟูเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยคุณดูข้างในเนี่ยนะ เนี่ยข้างในเนื้อเนื้อฟูเห็นป่ะ อ่าแต่ข้างนอกเนี่ยผิวเนี่ย ผิวเนี่ยจะเป็นน้ำน้ำตาลครีมครีมแบบเหมือนโรตีอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยเนี่ยแล้วพระนะ สิบสามพิมพ์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์ เอ เขานะ ผมจะบอกให้นะแล้วโคตรหายากเลยนะ เออวันทาเสมาเนี่ยมีพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับอ่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยเนี่ยเนื้อข้างในฟูฟู ฟูฟู แล้วเคลือบเหมือนเคลือบไว้เหมือนเคลือบคาราเมลอ่ะ เออเคลือบไว้ นะครับข้างในฟูข้างนอกผิวจะตึงเลยโรตีอ่ะนึกภาพออกนึกภาพไม่ออกอ่ะโรตีอ่ะ อ่ะส่วนอันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์กีบบัว กีบบัวมีสองพิมพ์มีเล็กมีใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก แต่องค์เนี้ย ผมกล้าพูดนะว่าเป็นกีบบัวเล็กที่ โคตรสวย โคตรสวย สวยมากดูดิหน้าตาปิ้นเลยนะ เออนี่กีบบัวเล็กนะครับเนี่ยแล้วปู่โต๊ะนะคุณดูข้างหลัง พระข้างหลังเนี่ยจะยุบยุบแบบนี้พวกพิมพ์สมดงสมเด็จพวกขาโต๊ะพวกซุ้มเรือนแก้วกีบบัวเนี่ยข้างหลังจะเป็นอย่างเงี้ยยุบยุบ นะครับพระจะยุบยุบ เดี๋ยวเราจะตัดเนี่ยจะตัดหนาข้างบางข้างอย่างเงี้ยเนี่ยสไตล์เขาเลย สไตล์เขาเลยผมบอกให้เนี่ยสไตล์เขาเลยเนี่ยหนาข้างบางข้างบนบนบางล่างหนาหรือว่าล่างหนาบนบางก็ได้หมด อ่าอ่าหรือว่าล่างบางบนหนาได้หมดแต่จะหนาข้างบางข้างอันนี้หยดแป้ง อันนี้หายากอันเนี้ย พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับและพิมพ์นี้เขาถอดพิมพ์มาจากที่ไหนรู้ไหม อันเนี้ย เขาถอดพิมพ์มาจากอ่าพระของ อ่าสังวราชุ่มวัดพับนะครับ ถอดพิมพ์หยดแป้งนี้มาจริงๆพิมพ์เนี้ย ตัวแม่มันรู้สึกจะเป็นเนื้อผงหรือตะกั่วผมจำไม่ได้ นะครับเนี่ยถอดมาหมดนะครับถอดพิมพ์มาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสร้างพระครั้งแรกถอดพิมพ์นะ ถอดพิมพ์นะครับ อ่าอย่างเช่นขาโต๊ะเนี่ย ผมก็ไม่รู้หลวงพ่อโชติถอดพิมพ์หลวงปู่โต๊ะหรือหลวงปู่โต๊ะถอดพระโชตินะแต่ต้องมีใครอาจจะใช้แม่พิมพ์เดียวกันหรือว่าอาจจะแบ่งพิมพ์กันคัดพิมพ์มาแล้วก็แบ่งกันไปสร้างอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นสหธรรมิกกัน นะครับอ่านี่เกสรปู่โต๊ะโอ้โห